ถานการณ์จนถึงกระนันี้ถ้าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมมตรีต่อนะครับในสมัยที่3ามาไว้ไงในสมัยที่3นะครับคนต่อไปหลังจากครบวาระแล้วอยู่ที่ตัวพลเอกประยุทธ์เลยนะถ้าพลเอกประยุทธ์แม่นยําในยุทธศาสตร์นะก็มีโอกาสเป็นนายกรัฐมมตรีต่อไปด้วยการทําอย่างไรไม่ยากหรอกมีวิธีทำนะครับส่วนคุณพีรพันธ์จะได้เป็นนายกกัฐมมตีไหมก็มีโอกาสนะ เป็นนายกัฐมรีข้อเสียงคุณพิรพันธ์อย่างเดียวคือไม่เข้าใจาย,ยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงไม่ค่อยมีความเชี่ยวชาญเรื่องการเมืองแต่เก่งเรื่องของข้อกฎหมายนะครับแต่ผมเรียนว่าคนจะเป็นนายกัฐมรีต่อไปเนี่ยนะต่อจากพลเอกประยุทธ,ธ์เนี่ยคนที่มีโอกาสคุณพิรพันธ์ก็มีโอกาสแต่อย่างไรก็ตามพลเอกประยุทธ,ธ์ก็น่าจะอยู่ครบอีกหนึ่งสมัยส่วนวิธีการจะเป็นอย่างไรโปรดติดตาม สวัสดีครับมาพบก,ก,กับผมเทศักจิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องราวทางการเมืองเรื่องราวของคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนะครับต่อจากพลเอกประยุทธ์ถ้าพลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นนายกได้อีก2ปีจากนั้นไปเนี่ย สมมุติค่าท่านได้เป็นนายกแล้วจะไปทำไงเอาพอแล้วเราจะถามะเอาตอบเลยครับท่านนะให้ทำอะไรต่ออีกถึงสองปีสองปีก็มีค่ามีความหมายเพราะมันถามสองปีต่อมาจากแปดปีที่ผ่านมานั่นคือสิ่งที่เกิดความต่อเนื่องปัญหาทุกปัญหาย่อมรู้ย่อมทราบย่อมหาวิธีการไปบางอย่างยังทำไม่ได้ทำไม่เสร็จยังติดโน่นที่นี่ก็เดี๋ยวใช้วิธีการที่จะไปรื้อรถปลดท้องแก้แก้ตรงโน้ตรงนี้ที่มันติดตรงสักอยู่กดมงกปวดไม้อะไรบางอย่างใช่ไหมและตามนโยบายที่ที่ทางภาคกำหนด พอผมจบสองปีไปแล้วแล้วมันหายหมดเลยป่ะอนามัยหายหมดเลยป่ะมันก็ต้องเข้าถูกการโหมดของรัฐธรรมนูญที่ต้องมีการคัดสรรเลือกตั้งเลือกนายกใหม่ก็ไปโหวตเลือกนายกใหม่ก็ไปโหวตนายกใหม่แล้วนายกใหม่ต้องไปเลือกตั้งพอดีความก็ไม่ใช่เป็นการเลือกตั้งจากแคนดิเดตแที่ส่งรายชื่อไว้พรรคกี่คนก็ไม่ไดู้ยากตรงนี้ไม่ใช่เอาใครมาก็ได้เอาคุณเป็นเรื่องก็ไม่ได้เอาไม่ได้ครับนอกจากเลือกกันเองไม่ได้แล้วเอาคนจากคนนอกรนี้เอาคนข้างในนะสมมติพรรคของเราก็มีมีสองคนผมไม่อยู่ ก็พรพันธ์อยู่ต้นเรนองแสภาต่อไปใช่อย่าให้ป็นพูดไรกันเลยก็ทําต่อผมไปกันั่านนี้ว่าใหม่ๆที่เขาคิดเขาจะละเสังเกตเหมือนกันว่าเนื้อที่ผ่านมาเวลาเจอการซักฟอกเลยทําให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่อยากทํางานในสภาหรือเปล่าเไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวยังไงผมก็ไปโดนซักฟอกก็โดนซักจนทั้งซักทั้งฟอกก็เละอยู่ละคือบางอย่างมันไม่มีไม่มีมูลไม่มีข้อเท็จจริงพูดให้เสียหายผมก็ต้องมีอารมณ์บ้างนะผมเป็นมนุษย์ดีษฐ แต่หลายคนในสภาผมเห็นแล้วในสภาก็ต้องสภาคนละเรื่องครับผมก็ไม่รู้การที่เขาบอกว่าในสภาเนี่ยต้องมีอีกบทบาทหนึ่งคือบ,บ,บทบาทแห่งความไม่ดีไงบทบาทแห่งการพูดโกหกไงแล้วแต่ละพออยู่ข้างในเจอหน้าผมสวัสดีครับขอบคุณครับทุกอย่างอ๋อมาข้างนอกไอตูไอเหี้ย like beautiful. Only <laughs> <Thank> you. so you. Thank Thank เป้าหมายของเราคืออะไรประเทศชาติศาสตร์กย์และประชาชนนะจำไว้นะเดินได้อย่างนี้นะขอให้ทุกคนโชคดีลูกปลอดภัยทุกคนสวัสดีค่ะรัฐราลไทยรชาติรัฐไทย,ไทยชาติ ใชิขึ้นรถเลยครับขึ้นรถเลยครับไม่ค่อยดูพื้นในเชิงปรากฏการณ์เราคงเห็นนะก็ทุกพรรคการเมืองก็เริ่มไปทำการสมัครผลเอกประยุทธ์นะฮะก็พูดถึงนะสภาผู้แทนราษฎรนะซึ่งปรากฏว่ามีการโจมตีพลเอกประยุทธ์อย่างต่อเนื่องนะฮะนอกสภาก็พูดดีแต่ในสภาก็พูดอีกอย่างนะฮะ แล้วก็พยายามกล่าวหาพลเอกประยุทธ์แล้วก็บอกว่าไม่ลงสสอเนี่ยนะฮะอภิปรายเนี่ยลำบากนะครับในขณะที่เขาไม่ลงสสอครั้งนี้เนี่ยนะฮะส่งผลทําให้สภาล่มไม่ล่มเนี่ยไม่ใช่เป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีนะครับที่สาคัญเรื่องของทักษิณชินวัตรสินาขนักข่าวถามว่าเรื่องทักษิณจะยังไงพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าเรื่องของทักษิณก็ต้องมากลับมารับโทษะจะคุยกับตอนนี้ไหมเขาก็ยังไม่คุย จนกว่าจะกลับมารับโทษให้เรียบร้อยก่อนนะแต่ประเด็นที่น่าสนใจที่พลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์ก็คือคนที่จะเป็นนายกรัตรีคนต่อไปนะครับก็ได้ให้พีรพันธน์ลงปฏิลิสอันดับหนึ่งสื่อมวลชนก็ตั้งกอสังเกตว่านี่แหละจะโยนไม้ต่อให้พีระพันธ์เป็นนายกรัตรีคนต่อไปหลังจากพลเอกประยุทธ์เนี่ยครบวาระถ้าเป็นนายกอีกรอบครบวาระสองปีก็จะให้พีรพันธ์เป็นนายกรัญชีต่อ เรียนอนธิบายหุ้นส่วนให้เกิดความเข้าใจตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการการเลือกตั้งสมัครกันเป็นอย่างเป็นทางการเป็นวันแรกเรียบร้อยวันที่234ก็ไล่กันมาใครจะไปลงคะแนนเลือกตั้งก่อนเวลาก็ไปลงคะแนนเลือกตั้งได้นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจในตอนนี้การลงทะเบียนก็สามารถลงได้ทั้งนอกในประเทศแต่ประเด็นที่เราจะคุยคนวันนี้คือใครจะเป็นนายกมนต่อไป ะะโอกาสคนที่จะเป็นนายกรัฐมมตรีเนี่ยมยีสองคนแค่นั้นแหละไม่ต้องเถียงกันนะ,ะบอกจะต้องเป็นสสไม่เป็นสสบางคนบอกว่าโอกาสคนที่จะเป็นนายกรัฐมมตรีอ่ะหนึ่งพลเอกประยุทธ์สองนะฮะองอิงสามอนุทินเต็มที่มีแค่นี้นไม่มีมากกว่านี้คนอื่นไม่มีโอกาสจะเป็นนายกรัฐมมตรีได้หรอกยังไม่ถึงเวลา นะจะมีคนนอกแซงมาแซงทางโค้งผมก็ายากยากมีอยู่สามคนนั่นแนะแต่คนที่จะมีสิทธิ์เป็นนายกมนตรีมากที่สุดคืออะไรคือใครคือพลเอกประยุทธ์มีสิทธิ์มากเป็นอันดับหนึ่งที่จะเป็นนายกมนตรีนะครับส่วนถ้าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกมนตรีอีกสมัยหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็9ก้าปีแล้วนะที่พลเอกประยุทธ์ดำรงตำแหน่งเนี่ยก็จะได้เป็นอีก ไม่เกิน2ปีกับปีกว่าปี8เดือนนะนั่นหมายความว่าแล้วใครจะมาดํารงตําแหน่งต่อนะสื่อก็วิเคราะห์ว่านี่ห้พีรันธ์เป็นปฏิเลสหมายเลขหนึง่งนะของพรรครวุมไทยนั่นหมายความว่าพีรพันธ์ก็น่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปแต่ผมเรียนหุ้นส่วนนะคุณพีรพันธ์เป็นคนดีนะเป็นอดีตผู้พิพากษาเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะฮะมีความรู้ทางกฎหมาย แม่นยําทางกฎหมายรู้ช่องโัวทางกฎหมายเรียนเรื่องกฎหมายเก่งแม่นเรื่องกฎหมายจริงรับและล่าสุดก็สามารถที่จะเรื่องของโฮมเวลนะฮะก็คุณเบียร์พันธ์ก็แก้ปัญหาให้นะฮะจนประสบความสาเร็จนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองไม่ได้ถึงพูดถึงตัวบุคคลอย่างเดียวฮะต้องพูดถึงภาพรวมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นคุณรเรียนท่านส่วนเนี่ย ใครจะเป็นนายกัฐมนตรีคนต่อไปเนี่ยนะฮะถ้าพลเอกประยุทธ์ได้มาเป็นนะก็อยู่ที่ใครก็อยู่ที่ตัวพลเอกประยุทธ์เองนะผมเรียนย้ำหลายครั้งนะว่าถ้าพลเอกประยุทธ์หรือหุ้นส่วนเนี่ยแม่นยำในยุทธศาสตรนะ์เดินตามหลักยุทธศาสตร์ของชาตนะิก็มีโอกาสที่จะเป็นนายกัฐมนตรีต่อไปบางคนถามว่าเอา้าแบบนี้เราจะยังไงรัฐมนูญีกำหนดไว้แล้ว8ปปีจะทำยังไงล่ะ ผมขอเรียนให้หุ้นส่วนทราบในฐานะผู้ร่วมร่างรัฐธรรมนูญนะครับนะเจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูนตอนนั้นก็ร่างกันอยู่สองคนมีผมกับท่านไกรสอนตอนดีผมก็ร่างกันเจตนารมณ์ของเราเนี่ยนะสำหรับผู้ร่างรัฐธรรมนูนที่มีการแก้ไขหลังจากที่มีการลงประชามาติทั้งหมด128มาตราเนี่ยท่านั้นของคุณมีใช้เสร็จละนะลงประชามาติเสร็จละนะก็เราก็เสนอให้มีการแก้ไขนะครับ จะเป็นยังไงต่อไปเจตนาลมผู้ล่างเนี่ยเจตนาลมผู้ล่างเนี่ยเพื่อต้องการให้เกิดความสงบนะครับตอนนั้นกระแสาการดํารงตําแหน่งของประธานดีของรัสเซียนะของอจีนว่าตะรนตําแหน่งไม่เกิน8ปีหรือสองสมัยกาลังเกิดขึ้นนะเจตนาลมผู้ล่างก็คือร่างตอนนั้นว่าไม่อยากให้ทหารอยู่นานนะพูดง่ายๆอยากจะให้พลเรือนเข้ามาบริหารบ้างแต่สถานการณ์จนถึงกระนี้ถ้าพลเอกประยุทธ์เป็นนายัฐมตรีต่อนะครับ ในสมัยที่สามมาไว้ไงในสมัยที่สามนะครับคนต่อไปหลังจากครบวารละแล้วอยู่ที่ตัวพลเอกประยุทธ์เลยนะถ้าพลเอกประยุทธ์แม่นยําในยุทธศาสตร์นะก็มีโอกาสเป็นนายกมนตรตีต่อไปด้วยการทําอย่างไรไม่ยากหรอกมีวิธีทำนะครับส่วนคุณพีรพันธ์จะได้เป็นนายกมนตรีไหมก็มีโอกาสนะ เป็นนายกกัมตรีข้อเสียงคุณพิรพันธ์อย่างเดียวคือไม่เข้าใจาย,ยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงไม่ค่อยมีความเชี่ยวชาญเรื่องการเมืองแต่เก่งเรื่องของข้อกฎหมายนะครับแต่ผมเรียนว่าคนจะเป็นนายกกัมตรีต่อไปเนี่ยนะต่อจากพลเอกประยุทธ์เนี่ยคนที่มีโอกาสคุณพิรพันธ์ก็มีโอกาสแต่อย่างไรก็ตามพลเอกประยุทธ์ก็น่าจะอยู่ครบอีกหนึ่งสมัยส่วนวิธีการจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทอศักด์จียมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ จิตในหัวใจวงราช้าวไทยพักดีราชันวงราช้าวไทยพักดีราชัน หมูใหญ่แผ่นดินทินทานฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานนำพืชผลได้กินฟ้าเดินติดดินรักมวนหมู่ชนฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชาฟ้าคอยห่วงหาอาอรผู้คนฟ้าพาวาจนผ่านพ้นโพ่ยภัย ว่าปันแบ่งไปน้ำใจเล,ลิศล้นแผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบให้สัญญาพ่อผู้มีพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ้าไัยไม่เคยไหวหวัว่นฝ้าส่งผูกพันไทยฟ้าชาวไทยฝ้าส่งสูขใจเธอไทยร่มเย็น การที่สิบให้สัญญาพ่อผู้มีพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชนไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชนฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ฟ้าฟันฟ้าไพ่ไม่เคยไหวหวั่นฟ้าทรงผูกพันไทยฟ้าชาวไทย ว่าทรงสูงใจเธอไทยร่มเย็น